ถึงเวลากินข้าวอีกแล้วนะทุกคน เรื่องราวของคนเกาะพะงันนะคะ ส่งภาพมาได้เรื่อยๆเลย จังหวะนี้ สัพเพเหระค่ะวันวันหนึ่งเนาะ เราก็พิจารณาวันๆของเราไป วันนี้มีคั่วกลิ้งกับ คะน้า น้ำมันหอย ไม่มีหมูกรอบนะคะ ตุนอาหารไว้หลายอย่างก็เลยจำเป็นนะคะ ข้างล่างก็ยังเป็นข้าวต้มอยู่ข้างบนเติมข้าวสวยหน่อย เพราะว่า ถ้ามันอร่อยแล้วเราก็ไม่ต้องอยากลุกไปจนกว่าเราจะอัดคลิปเสร็จ ถ้าเราทำอะไร เป็นอาจิน เป็นปกติเราจะได้รับผลของสิ่งนั้นนะคะ อย่าไป ถ้าเรา ทำให้จิตใจเราเบิกบานผ่องใส ไม่คิดลบ ไม่คิดตำหนิ คิดแต่จะทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นในเรื่องดีๆนะคะ อย่างไร การอนาคตกันข้างหน้าหรือว่า ในสิ่งที่มีต่อๆไปก็จะเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำแรกๆเลย คนเราทำอะไรได้อย่างนั้นน่ะ เรื่องจริงนะคะ เราทำงานเราได้เงินมีฐานะ ทำให้จิตใจเรามีตำหนิติเตียนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าจิตใจเรา ไม่คิดมุ่งร้ายคิดแต่จะให้นะ ถ้ายังไม่ท้อแท้ในการให้ เราจะประสบ ความ นอนหลับสบาย ไม่คิดทุกข์นะนะ คนที่คิดจะขอเนี่ยเขา พูดตรงๆนะเขาเขาทุกข์นะ จิตเขามีแต่จะเอาจะเอานะคะ แล้วก็ไม่มีรู้จักพอคนที่ชอบขอเนี่ยไม่พอหรอก พอขอเราไม่ได้ก็ไปขอคนอื่น แล้วจะติดเป็นนิสัยเลยนะ พอขอแล้ว มีฐานะแล้วก็ยังจะขอต่ออีกนะ เขามีนะคะ คนแบบนั้นน่ะ จำแนกผู้คนค่ะ ถ้าเราไม่อยาก เราไม่ขอแล้วเราหาของเราได้นะคะ แล้วเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเหมือนของคนอื่นเขามีนะ ไม่จำเป็นต้องขอ ไม่ว่าเรื่องอะไรมันก็จะมีจิตบอกนะคะ แล้วเวลาถ้ามีใครมาช่วยเหลือเรานี่มัน มันซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ ว่าเขามีน้ำใจช่วยเราเนาะ เราพร้อมแล้วเรามีพร้อมเราพอใจในสิ่งที่เรามีเราไม่ค่อยเดือดร้อนง่ายๆหรอกค่ะ ต่อให้มีวิกฤตเราก็ไม่ลำบาก คั่วกลิ้งรสชาติดีเพราะว่า พริกคั่วกลิ้งของปักใต้เนี่ย เขาทำขายเนี่ย แพ็คอย่างดี แกะถุง ไม่ต้องรีบปรุงรสชาตินะเขาเพราะว่าเขามีรสชาติเฉพาะตัวของเขามาอยู่แล้วเนาะ แล้วเราค่อยปรุงตอนหลังจากเรา ผัดเสร็จแล้ว ทำจิตใจให้ มี เรื่องทางด้าน บวกไว้เยอะๆนะคะ พลังบวกนี้ทำให้เรามีความสุข แล้วก็ มันจะอภัยง่ายค่ะ แล้วเราจะไม่ใส่ใจเลย บางคนนะคะ ไม่รู้ตัวเลยนะคะว่า เขา ไม่มีความสำคัญกับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเราไม่ได้ใส่ใจเขาเลยว่าเขาจะมาใส่ใจเราเราหรือเปล่านะคะ เพราะเราพร้อมอยู่แล้ว เราทำดีของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาฟังกันคุยเนาะ เราจะรอดในวิกฤตถ้าเรารู้จักพอ ถ้าไม่พอ ก็จะไปเดินขบวนเรียกร้องอยู่นั่นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องต้องไปเรียกร้องเราหากินกันเองได้ ทำไปเถอะค่ะชีวิต แรกๆเขาก็ไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือจุนเจือนอกจากเราดูแลตัวเราเองนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ